Challenge ในวันนี้ของเราผู้เข้าร่วมจะต้องเสี่ยงโชคและเล่นวงล้อรูเล็ต แต่ละคนต้องกดปุ่มจะได้รับภารกิจที่ต้องกิน พวกเขาต้องกินทุกอย่างที่ได้รับ ตั้งแต่ช็อกโกแลตไปจนถึงพริกที่เผ็ดร้อนที่สุด ผู้ที่ทำภารกิจสำเร็จจะเป็นผู้ชนะ มาดูกันว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้แพ้หรือชนะ เพื่อนรักเธอคิดเหมือนฉันไหมอะ แน่นอน จะปล่อยเค้กแสนอร่อยอยู่บนโต๊ะเฉยๆได้ยังไง โอ้พระเจ้าอร่อยเหลือเกิน ฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อนในชีวิต ต้องกินให้เร็วที่สุดก่อนใครจะเห็น โอ้ไม่นะพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย พวกนิสัยไม่ดี ฉันปล่อยเค้กไว้แค่แป๊บเดียวเอง ไม่ได้การแล้ว พวกเธอต้องถูกส่งไปที่ challenge เราอยู่ที่ไหนอะที่นี่คืออะไรอ๋ออะไรอะดูสิโซฟี ดูเหมือนจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ เราควรจะกดไหม เอาสิ โหอะไรอะมันคือวงล้อแห่งโชคชะตา มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าฉันจะโชคร้าย มันคือพริกสุดเผ็ด ฮ่า งั้นถึงตาฉันแล้ว หมุนหมุนหมุน แล้วฉันได้อะไร โอ้ลูกกวาดแสนอร่อยสกิทเทิลส์ ฉันจะใช้มันตกแต่งเค้กของฉัน ฮะ แล้วสีก็สวย และก็สดใสมากด้วย สวยจังเลย ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยแน่ๆ สวยจัง ฮะ นี่ โซฟี ห้ามแตะต้องนะ เธอก็มีเค้กของตัวเองอะ งั้นถึงเวลาที่ฉันจะลองชิมเค้กแล้ว น่ากินจัง ฉันจะกินชิ้นนี้ อ๋อ อยากกินให้หมดเลยอะ นุ่มละมุน โซฟี ทำไมถึงเบื่อล่ะ รีบทำเค้กของเธอสิ เฮ้ย ฉันไม่อยากกินพริกเลยอะ บางทีทิ้งมันไปเฉยๆได้ไหม ไม่มีทาง เริ่มแล้ว ก็ได้ ดูเหมือนว่าไม่มีทางอื่น ทำได้แค่ต้องกินนะ เอามาตกแต่งเค้กกัน เอาล่ะ ไม่อยากนึกเลยว่ามันจะเผ็ดแค่ไหน ถึงมันจะดูสวย มาลองกันเถอะ เฮ้ย โอ้ไม่นะ นี่มันเผ็ดเป็นบ้าเลย มันร้อน ไฟจะลุกแล้ว ช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ เฮ้ยไฟจะออกมาแล้ว หนีแล้ว ช่วยฉันด้วย เค้กของลิเลียนได้รับผลกระทบเล็กน้อยหยุดนะพอที ให้ตายเถอะ เธอทำมันลงไปเนี่ย เฮ้ย เค้กค่อยยังชั่วอย่าลงแล้วขอบคุณนะลิเลียนเธอช่วยฉันไว้จริงๆโอ้ไม่นะโซฟีดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเค้กของฉัน ช่างเถอะ โอ้อร่อยจังลองสิโซฟี ยังอร่อยอยู่เลย และใครจะหมุนวงล้อก่อนเธอหรือฉันงั้นเป็นฉันเอง หมุนหมุนหมุนและ ไม่นะดูเหมือนว่ารอบนี้ฉันจะโชคร้าย ฉันได้แตงกวาดองเค็ม เฮ้ยให้ตาย มาเปิดขวดดีกว่าว่าข้างในมีอะไร เฮ้ย น่าหยะแหยงอะ และฉันต้องตกแต่งเค้กด้วยพวกเนี้ย ถามจริง ปักลงไปตรงนี้ ปักลงไปอีก เฮ้ย เร็วเข้า เสร็จแล้ว แทน เร็วเข้าลิเลียนได้เวลาลองแล้ว เอาก็ได้ ไม่อยากกินเลย กัดไปคำหนึ่ง มันแย่มากไม่อร่อยเลยสักนิด อะไรอ่ะอุ๊ยดูเหมือนมันจะหล่นนะ
Okay.
เอาล่ะถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้วขอให้ฉันโชคดีขอให้ฉันโชคดี หมุนหมุน เย้ ฉันโชคดีจริงๆอะของอร่อยช็อกโกแลตบอลฉันชอบมากๆเลย ดูสิลิเลียนเจ๋งจังฮะ งั้น ฉันจะลองอันหนึ่ง โยนแล้วก็รับ อร่อยจุง มาตกแต่งเค้กกันเถอะ ใช่แล้ว เรียงที่หน้าเค้กสวยๆอ๋อสวยจังเลย มีลูกกวาดมากมาย รำร่างกายมาแล้ว มาลองกันเถอะ ชิ้นนี้สวยจัง โหอร่อยมาก อร่อยจนหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะวิเศษสุดๆ เธอกินได้น่าอร่อยมากเลยฉันอยากกินจังโซฟีแบ่งให้ด้วยสิ ขอบคุณนะเธอใจดีมากเลย ฮะ มาลองกัน อร่อยจริงๆฉันก็ชอบมากๆเหมือนกัน เย้เริ่มใหม่ใครจะเริ่มก่อน โอ้ยก็ได้ ฉันชนะจะเริ่มก่อน กดปุ่ม โอ้โห อะไรอะโอ้ไม่นะปลาเหม็นๆน่าขยะแขยง ไม่นะ
What?
ฮ่าสมน้ำหน้า กินซิ
Gross!
เธอคิดว่าเธอจะโชคดีหรือไงมาดูกันว่าเธอได้อะไร มาดูกันเลยเจ๋งอะฉันได้เยลลี่หมีแสนอร่อยสุดยอดเค้กของฉันต้องอร่อยแน่ๆฮ่าฮ่า แต่ว่าเธอจะเริ่มก่อนโซฟี แย่ น่าขยะแขยงที่สุดโอ้ยกลิ่นก็สุดทน เฮ้ยจะกินได้ยังไงอะ เอาล่ะ เอามาตกแต่งเค้กกันดูสิแค่เห็นก็จะอ้วกแล้วเฮ้ยแย่ฉันกินไม่ได้ไม่อยากกินเลยสักนิด ไม่โซฟีเธอต้องกินเร็วเข้าเร็วเข้า ก็ได้ กลิ่นเหม็นเป็นบ้า มันทำให้ฉันอยากจะอ้วก
Gross!
ไม่ไหว โอ้แย่แย่ที่สุด ไม่ฉันจะอ้วกแล้ว ถังอยู่ไหน ฉันกินไม่ไหวแล้ว ค่อยยังชั่วหน่อยเป็นยังไงบ้างโอเคไหมเฮ้ยตาเธอแล้ว มานี่มาขนมของฉัน แกฮอ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ ฮะเอาอย่าเรียกมา และมาลองกัน ไม่อะฉันมีไอเดียที่ดีกว่าเอาชามมา ฮะ แล้วก็เทเยลลี่ลงไป เฮ้ยหกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก รอแป๊บนึงนะโซฟีฉันต้องการไฟนิดหน่อย ทุกอย่างเรียบร้อยอยู่ภายใต้การควบคุม ฉันจะทำไส้ที่อร่อยมากๆละลายเยลลี่กัน ฮะ สำเร็จและจากนั้น เราจะราดลงไปที่เค้ก ใช่แล้ว ราดลงไปเลยสวยจังดูสิกระจายตัวได้อย่างน่าอร่อย10 เต็ม 10ไปเลย ฉันชอบ ถ้าพูดตรงๆอยากจะลองแล้วดูสิโซฟีเจ๋งแค่ไหน หยิบมาชิ้นหนึ่ง และกิน อร่อยเวอร์ อยากกินอีก ใช่ ฉันชอบมากๆเลย มีความสุขจัง ฉันอยากกินเค้กให้หมดเลยใช่วิเศษมาก เจ๋งอะ หยุดกินไม่ได้แล้ว อร่อยจุงอร่อยจุง โอ้ลิเลียนเธอกินเค้กเข้าไปขนาดนั้นได้ยังไงเธอเหมือนสัตว์ป่า โอ้ฉันมีไอเดีย ฉันจะเอาปลาไปใส่ที่เค้กของลิเลียน ลิเลียน ลองปลาสิ เธอกินของอร่อยทั้งนั้นไม่ยุติธรรมเลยฮะเอาเค้กอีก อะไร มันคืออะไร โซฟีปลานี่นะเธอเอามาใส่งั้นเหรองั้นก็ได้ นี่โซฟีมองทางนี้เลย ดูสิ เอานี่ไปเลย สมน้ำหน้า ไม่นะไม่เอาแบบเนี้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยหน้าฉันมีแต่เค้กเหม็นๆต้องรีบเช็ดออกให้เร็วที่สุดได้ยังไงกันมันแย่มาก ฮะสมน้ำหน้าตลกจ้าฮะ เฮ้อ หยุดหยุดหยุดโซฟี อย่าเพิ่งรีบดูสิว่าฉันมีอะไร ด้านหนึ่งคือฉัน และอีกด้านของเหรียญก็คือเธอ ปล่อยให้เหรียญตัดสินว่าใครจะเริ่มก่อนโยนเหรียญแล้ว เธอได้เริ่มก่อนนะโซฟี ใช่เจ๋งฉันคนแรกกดปุ่ม หมุนหมุนหมุน เร็วเข้าเร็วเข้าขออะไรที่อร่อยอร่อยโอ้เย่มันคือวิปครีมวิเศษไปเลย งั้นก็ ตาฉันนะกดปุ่ม หมุนหมุนหมุน อ๋อ ไม่นะฉันได้ซอสมะเขือเทศอะโชคร้ายจริงๆเฮ้ยโอเคโซฟีเธอไปก่อน ฉันจะกินได้ยังไงอะมันไม่เข้ากันเลย เริ่มสิ
Okay.
ก็ได้ ขวดวิปครีมเขย่าเบาๆ แรงๆไปเลยดีกว่า อยากลองชิมก่อน บีบใส่ปาก อร่อยจุงฉันชอบวิปครีมทีนี้ก็บีบวิปครีมให้ทั่วเค้กกันเลย ใช่แล้วใช่แล้วว้าว บีบอีกเยอะๆ เหลือแค่ขวดเปล่าแล้ว โซฟีขอลองหน่อยได้ไหมอะฮะไม่เธอมีเค้กของตัวเองนะ เอาล่ะชิ้นแรก อร่อยเหลือเชื่อ รสชาติสุดยอดเลยอะ ดูสิมันคือ the best ดูหนวดของเธอดิ แล้วไงตาเธอเล่า โอเคซอสมะเขือเทศอยู่ไหนโอ้ไอเดีย เปิดฝา แล้วก็บีบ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  มันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจ คอยดูนะ เมื่อไหร่จะเสร็จนะ ฉันคิดว่าเสร็จแล้วดูสิโซฟีฉันมีเค้กหน้ายิ้ม อะไรหน้ายิ้มเหรอ โอเคงั้นก็กินสิ เริ่มเลย โอเคมาลองกัน หม่ำแล้วนะอ๋อไม่อะไม่อร่อยเลยซอสมะเขือเทศไม่เข้ากับเค้กเลยจริงๆอะ แย่อย่าแหยงอะ ไม่โซฟี มันกินไม่ได้ไม่อยากกิน ถ้าเธอไม่โชคดีไงล่ะ เอาล่ะลิเลียนกดปุ่มเลย ได้สิ ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้โอ้ใช่เลยดูเหมือนว่าฉันจะโชคดีมันคือช็อกโกแลตแสนอร่อยเย้ต้องแบบนี้สิ งั้นตาเธอแล้วโซฟี มาดูกัน ฉันจะได้อะไรนะ โอ้ไม่นะ กระเทียม ให้ตายเถอะ ฉันไม่ชอบเลยไม่ต้องเศร้านะเธอทำได้งั้นฉันจะเริ่มก่อน เอาล่ะเอาห่อออก และจากนั้นเอาช็อกโกแลตแท่งมาติดที่รอบๆเค้ก ติดอีกติดอีก ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ที่หน้าเค้กด้วย หักเป็นชิ้นเล็กๆเอาเหลืออีกแท่งหนึ่งอะ
You please.
ให้เธอเหรอก็ได้เอาไปสิ ขอบคุณนะเธอใจกว้างจังเลยอร่อยมากและฉันก็ชอบช็อกโกแลตของเธอด้วยถึงตาเธอเริ่มแล้วโอเคเค้กหนึ่งชิ้น อ๋อ อร่อยจัง มันดีจริงๆอดใจไม่ไหวแล้ว ฉันมีเค้กที่อร่อยมากๆตาเธอเร็วเข้าโซฟี
P.U.
เธอก็ต้องกินเหมือนกันไม่อะ ทำอะไรไม่ได้เลยกระเทียมแข็งเกินไปโอ้ฉันมีไอเดียเอาล่ะฉันต้องออกกำลังกาย เพื่อให้ตัวเองแข็งแรง ใช่ใช่ เจ๋ง ตอนนี้ฉันแข็งแรงมากกล้ามโตสุดๆ
Oh my God.
ตอนนี้ฉันสามารถปอกเปลือกกระเทียมได้ง่ายๆคอยดู และนี่ไง เปลือกปลอกหมดแล้วเป็นไงล่ะลิเลียน เธอแข็งแกร่งจริงๆอะ และตอนนี้ต้องใส่กระเทียมลงไปที่เค้ก ใช่ เรียงลงไปสวยๆเป็นวงกลม แล้วก็ตรงกลาง ใช่แล้ว และด้านข้างนิดหน่อยอ๋อแบบนี้แหละ ฉันคิดว่าพร้อมแล้วอะกลิ่นเหม็นชะมัดเลย จะอ้วก เออ ไม่ไหวแล้ว ฉันก็จะอ้วกเหมือนกัน มันไม่ง่ายเลยอะ เฮ้ย แย่ที่สุดเลย นี่คือเค้กน่าขยะที่สุดที่ฉันเคยกินนะ เฮ้ยกลิ่นก็เหม็น ไม่ไหว ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะ ขอโทษ